การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ นายสมพงษ์ รักประชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางมะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการส่งเสริมให้ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้จริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมครูให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning สนับสนุนให้ครูนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โปร่งใส และตรวจสอบได้ พัฒนาการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม บริหารงานภายใต้กรอบการบริหารแบบ PMYS Framework ควบคู่กับวงจรคุณภาพ PDCA โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน บนหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียน สถานศึกษา และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และพัฒนากระบวนการคิด ลงมือปฏิบัติจริง ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เนื่องจากโรงเรียนบ้านปางมะเยา นักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ผู้ปกครองส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ และไม่มีพื้นฐานทางการศึกษา ส่งผลกระทบด้านการสื่อสารด้วยภาษาไทย มีปัญหาในด้านการเรียนรู้ การอ่าน การเขียน และส่งผลถึงการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจึงวิเคราะห์ หาแนวทางในการจัดการเรียนรู้ ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ครบทุกด้าน ผ่านรูปแบบการบริหาร PMYS Framework และกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอนที่ 1 ดำเนินการประชุมวางแผนเตรียมการ โดยการศึกษาข้อมูลสารสนเทศ แต่งตั้งคณะทำงาน การมีส่วนร่วมในการวางแผน ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ข้อมูลบริบทของสถานศึกษา พบว่าการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา คือการเรียนแบบออนไซต์ เรียนที่โรงเรียน โดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของสบค On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัด ใบงาน และสื่อการเรียนรู้อื่น ๆ ภายใต้การดูแลช่วยเหลือของผู้ปกครองในขณะที่เรียนรู้ On Demand เรียนแบบผสมผสาน ผ่านระบบแอปพลิเคชัน และเอกสารใบงาน ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยรับใบงาน ใบความรู้ และคลิปการสอนทุกสัปดาห์ ขั้นตอนที่ 4 ติดตาม นิเทศ ตรวจสอบ และประเมินผล มีการติดตามงานและแจ้งผลการประเมินผ่านระบบแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ดำเนินการประชุม รับข้อมูลแต่ละสัปดาห์ เพื่อประเมินสถานการณ์ ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง โดยสร้างข้อสรุป วิจัย และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 80% ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัยตามระดับ 70% ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการอ่าน การเขียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป 80% ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนเฉลี่ยรวม 8 กลุ่มสาระ อยู่ในระดับดี 80% ครูโรงเรียนบ้านปางมะเยา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ อิงมาตรฐานด้วยกระบวนการ Active Learning เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา คุณภาพการศึกษา และคุณภาพผู้เรียนของสถานศึกษา เกิดแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่จะพัฒนาผู้เรียนให้ครบทุกด้าน ผ่านรูปแบบการบริหาร PMYS Framework และกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในการกระตุ้นและพัฒนาผู้เรียน ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น